ธนาคารกรุงเทพได้จัดงานสัมมนาบัวหลวง Smart Family Enterprise ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หัวข้อสู่อนาคตมังกรธุรกิจรุ่นใหม่ เพื่อให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ได้มีแนวทางในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยเรียนรู้จากนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จหลังจากรับช่วงธุรกิจต่อจากครอบครัว โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมฟังการสัมมนาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก จากการสัมมนาครั้งนี้เชื่อว่าจะทำให้นักธุรกิจจำนวนมากได้รับประโยชน์ และจะมีศักยภาพในการวางแผนธุรกิจในอนาคตได้เป็นอย่างดี ซึ่งในส่วนของธนาคารกรุงเทพโดยนายโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพ ยืนยันพร้อมให้การสนับสนุนภาคธุรกิจในการขยายกิจการออกไปยังต่างประเทศมากขึ้น ในภาวะที่ตลาดภายในประเทศอิ่มตัว
ตลาดในประเทศเนี่ยก็มี มีจำกัด นะฮะตลาดในประเทศเราก็ ก็มีประชาชนเพียงแค่นี้นะฮะ ในขณะเดียวกันศักยภาพของเราบางส่วน ก็เริ่มมีที่จะ ไปหาโอกาส ในตลาดนอกประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปด้วยกันแหละครับ ทั้งธนาคารทั้ง ธุรกิจก็อยู่ในสภาพเช่นเดียวกันนี้นะ